สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องไปสุขุสุคนพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ที่น่ารักทุกท่านของหมอลำใจเกินร้อยนะคะเป็นล่าเลยนี่ เพลงสุดท้ายแล้ว จากดินแดนอารยธรรมตะกศิลาเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อนี้เขาอยู่บ้านสะโพนทอง บ้านบ้านสะโพนทอง ตำบลดงหลวงบ่ทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดอ่า
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด เตยแล้วแล้วแล้ว มือนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องป้องไปสุขุสุคนขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง ขอบคุณและไว้น้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องหน้าด้านหน้าไปที่ ขอบคุณพี่อ๋อย ขอบคุณพี่ตาล ขอบคุณแม่สุมาลี ขอบคุณพี่น้องจากสุโขทัยและก็ขอบคุณหัวหน้านกพงศกร ขอบคุณพระเอกวิรศักดิ์ขอบคุณน้องแพรวธิดา อ่าแล้วก็ทีมงานเอาพระเอกทัดทัดทศพลเนาะบอกทัดเนาะ ทัดทศพลอัน เคยอยู่น้ำกันมาตั้งแต่พินไว้ที่อีสาน แล้วก็ขอบคุณ พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ ทุกทุกที่ทุกทุกตำแหน่ง แล้วก็ขอบคุณน้องอะไรอ่ะ มาจากเพจลำเพื่อนไหมผู้ดีผู้ดี น้องน้องเล็ก น้องเล็กธีรวัตรหรือว่าอะไรนี่แหละ แต่น้องแต่ชื่อน้องเล็ก เออหล่อ หล่อเอาตีมาให้จะเป็นตาสะออน แล้วก็ขอบคุณอ่า ทีมงานหมอลำเสียงวิหกทุกท่าน ขอบคุณยายสาขอบ ขอบคุณต่างๆนะที่ให้กำลังแรงใจมื้อนี้และกะมื้อนี้ ไปต่อกันที่อันอยู่ใส่เข้าไปลำใส่สูง
พิมาย โคราช
ที่ไม่มันจะแมงมือสาย โชคชัยเอามาแมน อีหยัง อีหยังพี่น้อง โชคชัยพี่ไม้อีหยังวะอำเภอหยังวะ อำเภอหยัง เอา จังหวัดโคราช อำเภอ ว่ามันโชคชัยเด้ เย่เย่เขารับอำเภอหยัง ปะทาย
บ่ปะ
เออปะทาย อยู่บ่ไกลอยู่จากบุรีรัมย์ออกไปทางโคราชอำเภอปะทายอำเภอปะทายเด้อพี่น้องเด้อพอกันก็หมอลำใจเกินร้อยทีม เออ มันบ่ไกลแหมมันบอก เอาบ่เอาก็อยู่ใกล้แท้ ว่าจะไปนอนบ้านพี่น้องอยู่อันพยักตีเอาพี่น้องอันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพระเอกนางเอกเออยายตรงเราเลิกแล้วแล้วก็ไปแบบนี้ล่ะ นี่ล่ะ ไปของเราสิล่ะ มาเป็นรถขายทาน เออ แล้วก็ทีมพระเอกนางเอกของหมอลำแก่กระลอยก็ลงมาที่ไม่แล้วค่ะคุณ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อันจะเกียนยางมาแบบอันนั้นมันก็เลย เอาทำไมกล้องมันไม่โฟกัสอ่ะเออมาเนี่ย แม่ละหอยได้หยังนั่น
ดอก
ดอกแคที่ไอ้ายบอกแคบอก
ผู้บ่าวหน้าฮ้านเอาให้
บ่าวหยังเถ่าก็พอมึงอีกกูเห็นอยู่ <laughs> โอ้ปื๊ดพี่น้องพระเอกตาหมานอีกแล้วป๊าดว่ามีงานไหนสิบ่หมาน
โอ้ยแค่ก็ได้ดีละ
ตาวัชรากร โพดโพ
อย่าบอกคักหลาย
ไปซื้อครีมทาหน้าแหน่มัน
เออหน้าแลนบ่
มันแหล่ห้างเลย
เอามันแจ้งแหม
เอาเอาเอาคอยคือบ่แหล่กัน
อุ้ยบ่แม่น มันแจ้งแห้งมันแจ้งแห้ง
ขอบคุณเจ้าของพวงมาลัยและรางวัลน้ำใจทุกบาททุกสตางค์นะครับผ
หมอลำกันสิล่ะ ขอบคุณครับขอบคุณแม่หน่อยนะครับ
ม